สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม โอ้รถไถไปญี่สุน สวัสดีครับ พา FC มาดูหน้างานขอนแก่น ของทีมงานสกงศูนย์หรือว่าป๋าศูนย์นั่นเอง โอ้โห ดูโยกโยกโยก ขนาดเกรดทางแล้วนะนี่ โอ้โห โยกโยกยืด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  ขนาดเกรดทางแล้วนะพี่น้อง กันชนนี่ต้องถอดออกครับไม่งั้นสละชีพ บางฝุ่นหลังก็ต้องถอดครับไม่งั้นก็ ขาดหมดโอ้โห บางเบิดโอ้โห มันยังอยู่ได้ยังไงวะ มันคือบ่ขาดหมู นี่ครับบางฝุ่นนี่ งานน้องครับนี่คันนี้ถอดออกเลย พอถอดออกคือขาดปุ๊นี่ อันตรายมากครับนี่ บางเบิด โอ้โหโอ้โยกโยกโยก10 ล้อก็มีครับ ฝนตกมานี่ก็เรียบร้อยครับออกจากบ่อไม่ได้ต้องอยู่ในนี้กันหมดแหละ ออกไปได้แต่รถไถอย่างเดียว สาวจอย รับหน้าที่ขับเจ้าซีรีส์500เนี่ยฝนก็ปล่อยๆมานะพี่น้อง ถ้าตกแรงนิดหน่อยนี่ต้องรีบออกครับออกได้ทางเดียวด้วย โอ้โหดินก็ประมาณเนี้ยทุกคน ขนาดป๋าสุนเพิ่งลูบไปเมื่อกี้นะนี่ นี่ก็เท่ากับว่าลูบทางเสร็จก็วิ่งเที่ยวแรกนี่โอ้ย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 นี่คือจอมหยุดเด้ โอ้ย อันนี้ก็น่าจะรับหน้าที่พลขับโดย ฐานกรพันล้าน หัวนึกจะนับ ป๋าสนต้องมาคุมงานเองครับ ส่วนคันแดง ก็น่าจะเป็นทอทง โอ้โห ดินเหนียวล้วนๆพี่น้องเหนียวแบบเหนียวลื่นอะ นุ่มๆเหนียวๆลื่นๆไงไม่รู้ มันจะเสร็จง่ายไหมพ่อใหญ่สุนฝนแห่งนั้นตกเกือบทุกวันนะครับ ฝนนี่ตกแหมเกือบทุกวันเลย ตรงนี้น่าจะไล่ระดับมาแล้วแหละ วิ่งเทตรงนี้ครับนี่เอาดินไปทิ้งตรงนี้ วิ่งใกล้ๆครับ <coughs> เทใกล้ๆเป็นงานหลวงครับงานคิว ไม่แน่ใจว่าคิวละเท่าไหร่นะ โอ้ยโอ้ 8E โอ้ย ใส่เยอะไม่ได้ครับพี่น้อง โอ้โอ้ โอ้ เห็นใกล้ๆอย่างนี้นี่ ไม่ใช่ไม่เปลืองน้ำมันนะทุกคน มันหนืดครับ ก็ไม่หนืดเท่าไหร่แต่ว่าโยกเยกโยกเยกก็จะหนืดๆหน่อยๆทางไม่ยอมแข็งเลยครับ น่วมอยู่ตลอดทางนะ แต่ข้างบนนู้นแข็งอยู่ ข้างล่างก็น่าจะอมน้ำด้วยแหละเพราะว่าอยู่ใกล้ระดับน้ำมากๆอันนี้ก็จะเป็นทีมงานมาจากบ้านเราเหมือนกันครับ มงคลฟาร์ม น้องนี่ใหญ่อยู่นะมีทีมงาน10 ล้อฝั่งนู้นก็มีครับ เมื่อก่อนตั้งแต่ผมวิ่งดินด้วยนะครับป๋าสุนก็พาทำงานหลวงน่าจะเป็นงาน สุดท้ายแล้วแหละที่ผมวิ่งอยู่ <coughs> กับแกตอนนั้นนะครับ เป็นงานหลวงงานสุดท้ายที่แกทำ และแกก็เลิกทำเลยครับไม่ทำเลย ตกมาประมาณ 3-4 ปีครับ แกร้อนวิชาหรือไงไม่รู้พี่สุนเนี่ย แกมารับงานหลวงทำกับเขาอีกพี่น้องเอ๋ย รอดไหมเนี่ย แต่อย่างน้อยๆก็มีแต่รถตัวเองครับป๋าสุน ไม่มีรถร่วม โอ้ โอ้ เอ้ย โยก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  มีแต่รถตัวเองทั้งหมดครับไม่มีรถร่วมเอ้ย เติมแต่น้ำมันกับจ้างแต่ลูกน้องเอา ตอนนี้ก็ขุดอยู่อะไรนะ ตำบลโพชัยอำเภอโคกโพชัยอย่างนี้เหรอประมาณนี้ครับ บ้านกุดรอบ โพชัย โคกโพชัย จังหวัดขอนแก่นแลนนะครับ ทอทง อันนี้ได้ขับรถใหม่ครับรถใหม่ของลูกชายป้าสุน โอ้ โคอยู่บนเลยฮะ แต่ว่าเหนียวจัด ผู้รับหน้าที่หนักต่อจากนี้ก็คือรถไถครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นก้อนเป็นก้อนเลยเหนียวจัดเลยนะ อายะอุยโยโยกโยก อายะ อายะ ใส่เยอะไม่ได้ครับพี่น้อง โยกโยกโยก ใส่เยอะเดี๋ยวแหนบมันกระโดดออกพี่น้อง เดี๋ยวแหนบร่วง <laughs> โอ้โหผมบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะงานหมูครับพี่น้องป๋าสุนบอกงานหมูหมูเลย <laughs> ป๋าสุนบอกมาพามากินงานหมูครับ พามากินงานหมูสักไกลเลยครับ น่าจะเป็นหมูเคี่ยวตันนะพี่น้องนะ ป๋าสุนเริ่มจะเกาหัวแล้วตอนนี้ เจอหมูเคี้ยวตันเข้าไป แม่แต่ก็ยังสู้ไม่ถอยครับ กลัวแต่ฝนเลยพี่น้องถ้าไม่มีฝนก็พอได้ครับ อันนี้น่าจะโดนฝนเมื่อวันก่อนนะทางยังไม่อยู่เลย อันนี้ก็เสียคริส ขับเอง วิ่งกันอยู่4 คัน 5 คันครับ รถเจ้าของทั้งหมด โอ้แต่ว่าดินไหม ผมมาวันแรกก็ ฝนถล่มเลยครับ แล้วผมก็ไปชัยภูมิ ผมก็ไปชัยภูมิไปหนองบัวลำพู ก็มาโนนสัง <coughs> แล้วก็กลับมานี่คืน กลับมาวันนี้ก็มากับฝน ปรอยๆ เบาๆ บางๆ โอ้โห ตักยากนะพี่น้องแบบนี้ ขนาดซอยๆแล้วมันก็ยังเป็นก้อนอยู่ดี ไป <coughs> ใส่เยอะไม่ได้ครับ ไหวเปล่า หนึ่งพิเศษเหรอ โยกกระจายพี่น้อง ก้อน เอ้ย เอ้ย ต้องแหวกหนีทางเก่าครับ <coughs> สับไปเรื่อยพี่น้อง เหยียบที่เดิมไม่ได้ครับ ลึกครับ โอ้บังเบิดบังฝุ่นหน้าบังฝุ่นหลังอยู่ครบเว้ย นอกนั้นถอดทิ้งหมดแล้ว <laughs> อันนี้ 8E ครับ <laughs> โอ้ ดูอ่ะเป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้วครับ ขนาดรถเปล่านะนี่ ดูครับโอ้ เนี่ย โอ้โห ทรมานแทนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ก็คงจะโยกเงี้ยทั้งวันพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาโย โอ้โห โยกทั้งวันน่ะ โอ้ โอ้ เอา มาขนาดนี้แล้วก็ต้องสู้ให้เสร็จครับพี่น้อง มาไกลบ้าน ยากจะง่ายก็ต้องทำครับ โอ้ยโย ถ้าชุ่มๆ ฉ่ำๆ แฉะๆ แบบนี้ก็เหนียวเอาเรื่องครับ แต่ว่าถ้าแห้งมานี่ โอ้โห แข็งโป๊กทุกคน โอ้ เบิร์ดต้องแหวกครับ ต้องแหวกไปทางใหม่ครับ แล้วแต่เหลี่ยมใครเหลี่ยมมันพี่น้อง บายครับ ดูครับ ดูที่มันเป็นแผ่นที่มันแห้งครับเนี่ย โคตรแข็งอ่ะ ครับ ดูครับ ถ้าแห้งแล้วโคตรแข็งเลย แต่ถ้ายังเปียกนี่ โอ้โห เหนียวจัด อ่ะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ